เฮ้ยอะไรวะมันสองตัวทำอะไรวะน้องเฟิร์สนอนอยู่นั่นหรือเปล่าเจอแล้วเฮ้ยมึงทำอะไรน้องกูเฟิร์สเฟิร์สใช่จริงด้วยสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านะทุกทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้เป็นวันที่สองของการตามหาน้องเฟิร์สแล้วนะครับผมเนี่ยตามหามาเมื่อคืนคืนหนึ่งเมื่อวานวันหนึ่งแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งแล้วนะครับซึ่งยังไม่เจอเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมขึ้นไปอีกห้วยเส้นหนึ่งนะซึ่งเส้นนั้นเนี่ยยังพอมีน้ำแล้วก็วันนี้ผมแยกขึ้นมาด้านซ้ายนะครับซึ่งน้ำแห้งนะแล้วเส้นเนี้ยถ้ำเพิงหินมันเยอะนะครับผมก็เลยตัดสินใจลองขึ้นมาดูเพื่อมันเนี่ยจะกบดันอยู่ที่ตามเพิงหินตามถ้ำหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะพี่ พี เอฟ ซี ครับผมขอบอกไว้ก่อนตรงนี้นะน้องเฟิร์สหายเนี่ยผมก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับผมก็ตามหาน้องเกือบทุกวันนะไอ้ที่ผมยังไม่ตามหาวันนั้นเนี่ยคือของผมไม่พร้อมนะครับ พี่ พี เอฟ ซี หลังจากผมกลับไปปุ๊บไปเตรียมของปุ๊บกลับขึ้นมาหาต่อเลยนะอ๋อไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยได้รับชมนะครับบางท่านเนี่ยด่าผมนะครับว่าทำไมไม่ช่วยเหลือน้องผมก็พยายามเต็มที่นะครับ พี เอฟ ซี ครับคือผมเองก็ตามหาน้องมาเหมือนกันนะครับเป็นห่วงเหมือนผมรักเหมือนน้องเลยนะครับ พี เอฟ ซี น้องก็อยู่กับผมมานานแล้วนะครับก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางนะครับเข้าไปตามหาน้องกันนะครับ พี เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับก่อนอื่นต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี เอฟ ซี โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปกันเลยดีกว่าครับไปสภาพทางที่ผมเดินเนี่ยเป็นกึ่งป่าไผ่กึ่งป่าคล้ายๆกึ่งป่าดิบนะไม่ใช่ป่าดิบป่าไม้ใหญ่อะ เอฟ ซี ซึ่งเมื่อก่อนตรงห้วยทุกเส้นนะมีน้ำหมดนะครับแต่หลังๆมันเนี่ยคนเริ่มเผาป่าเริ่มตัดไม้กันนะครับทำให้แบบทรัพยากรธรรมชาติเหลือน้อยลงแล้วก็ธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงไปของมันเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะใช่น้องเฟิร์สปะวะกินโต๊ะมึงเลยมันสองตัวทำอะไรวะน้องเฟิร์สนอนอยู่นั่นหรือเปล่าเจอแล้วใช่ปะผมว่าน่าจะใช่นะไม่ใช่ภาพลมตัวภาพลวงตาแน่นอนพี่ เอฟ ซี วันนี้น่าจะใช่แล้วนะครับไม่น่าจะใช่ภาพลวงตาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรน้องกู เฟิร์ส ใจวะ ไป ไป เฟิร์ส ใช่จริงด้วย มันนี่กันใหญ่เลยโอ้ทางนั้นนั่นแหละ โอ้เลอเพอร์นำโอ้เลอเพอร์ เฟิร์ส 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 ตอนนี้น้องไม่ได้สติเลยนะ เฟิร์ส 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 น้องไม่ได้สติเลยนะครับ ดูพิธีกรรมของพวกมัน มีทั้งธูปทั้งเทียนอะไรไม่รู้ของพวกมันนะครับ มันทำอะไรกันวะพี่ เอฟ ซี รู้ปะ เหมือนมันจะทำพิธีกรรมอะไรกับเด็กอะ ทำกุมารหรือเปล่า มึงทำอะไรน้องกูวะ กูตามหามาหลายวันละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่า เดี๋ยวยี่ เดี๋ยวมีเสือ ไป มึงทำอะไรกับน้องกู เหลืองคืออย่าผือ มารีชูนะชูเสีย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไป พงไปเลย เหลืองนี่ ดีชูนะชูเสีย ดีชู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเจ้าน้อง ใจบ้า เฮ้ย ไป ไป โอ้ได้ชูชู เฟิร์ส เฟิร์ส ตื่นดิวะ เฟิร์สลุกกลับบ้านเว้ย น้องเฟิร์ส หายใจเปล่าวะ น้องเฟิร์ส น้องเฟิร์ส น้องคือไม่ได้สติเลยตอนเนี้ย ไอตัวนี้จะตามมาเอาน้องเฟิร์สตลอดเลย เฮ้ยรอยบาดแผลอะไรวะ ที่ประจรน้องยังเต้นหรือเปล่า เต้นอยู่นะ เต้นอยู่เต้น ไปพวกมึง ไป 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 กูฟันนะรอบนี้กูฟันนะเนี่ยมีเซอร์พอ เก็บเบายี่ จ๋า วิชาที่พี่เมาส์สอนผมมาบางส่วนนะ อือ จ๋าดูดู อืมใจ ดินดินดินเลย วะวะ เกมเมอร์โชว์ เกมเมอร์เนเกมเมอร์โชว์เนสกุ เกทาควะ เกมเมอร์โชว์เนมิเซมาพอ ไป เกชูดิชูนะดิชูนะสุ เหมือนแบบมาชูจ้า เฟิร์ส เฟิร์ส น้องเฟิร์ส เฟิร์ส เฮ้ยมึงทำอะไรน้องกูวะ มันทำอะไรวะ เฟิร์ส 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 น้องคือไม่ได้สติเลยตอนเนี้ย ไม่รู้มันทำอะไรกับน้องผม เฟิร์ส วายี เฟิร์ส ต้องกลับไปรักษาที่บ้านนะพี่พี เอฟ ซี ไหนพี่เมาส์ดูอาการ เฟิร์ส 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 เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรน้องกู มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน รอยเสือ จ้า ออกกิโซพู ลีลูเหลืองขึ้นเเพอ มึงอยู่ไหนวะ ใจพี่พี่ ออกมา อยู่ไหนวะ ไปดูน้องเฟิร์สก่อนนะรีเพเพ ออกมาเฮ้ย ไม่เจอ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยพวกมันเอาน้องเฟิร์สไปตอนไหนวะ อ๋อนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่ปะ ใช่ใช่ เฮ้ยไป น้องกู เฮ้ยใจวะเนี่ยใส่ใจวะ เออ ผมฝัน ไม่โดน เฟิร์ส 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 พอดีเลยเอาไปทำพิธี นี่แหละเส้นผมคือส่วนสำคัญ เดี๋ยวจะเอาไปทำพิธี พวกมึงไม่รอดแน่ เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาเอา เอาผมมันไปทำพิธีนะ ให้พี่เมาทำ มึงทำอะไรกับน้องกูวะ ฝนอยู่ไหนหรอวะ ฝนอยู่ไหน กี่โยนหินจากข้างบน เอาได้เลยเกือบอ่ะ ไปไหนหรอวะ ไปไหนแล้ววะรีบไปเพ่นอ่ะรีบอยู่เนี่ยที เมื่อกี้ก็เห็นขึ้นมาแถวนี้นะ น้องเฟิร์สก็ไม่ตื่นสักทีนึง เมื่อ เอา เฮ้ยมึงไปมาจาก ผิวอังกฤษสู้ผิวเยลโลลีลู ต้องเกิดกันเฮ้ย ไป ไป มึงไป น้องผิว ไป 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 เอาเฮ้ยมึงมาอีกไหนตัวหนึ่งวะ ใจ ไป ไป เฉยชูเฉยชู ชิบหายแล้ว เฟิร์สกลับบ้านเรา กลับบ้านเราดีกว่าน้อง น้องเฟิร์ส น้องเฟิร์ส ผมอุ้มน้องเฟิร์สแป๊บนึงแล้วผมมาเอากล้อง น้องเฟิร์ส เฟิร์ส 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 นี่อ่ะ โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวเดี๋ยวน้องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องเฟิร์สยังไม่ได้สติเลยนะครับ นอนอยู่บนหลังผมนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการน้องอีกทีที่บ้านนะครับ ตอนนี้เป็นห่วงน้องแล้ว ไม่รู้จะขึ้นไปทางไหนดีเลย ขึ้นทางไหนดีวะพี่ เอฟ ซี ไม่กล้าทิ้งน้องเลยนะ เมื่อกี้แป๊บแป๊บพ่นมาอีกแล้วแป๊บแป๊บพ่นมาอีกแล้วนะครับ โอเคผมขออนุญาตพาน้องเฟิร์สกลับก่อนนะ พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ย ผมก็มาถึงถนนแล้วนะ โหเหนื่อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ พาน้องเฟิร์สเนี่ยเดินก็ พา แบกน้องเฟิร์สเนี่ยกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็แบกน้องออกมาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับไม่ถนนใหญ่แต่เป็นถนนที่เราใช้สัญจรกันนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียว นะครับพี่ เอฟ ซี ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไงนะผมกับ น้องเฟิร์สแล้วก็ผมนะ จะขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเผลอไม่ได้เลยนะครับถ้าเผลอเนี่ยคือมันจะมาเอาน้องเฟิร์สเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับผมเนี่ยต้องคอยระแวงเลยจึงผมตัดสินใจเนี่ยรีบกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยไปรักษาที่บ้านนะครับไปดูว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรไม่ยอมฟื้นสักทีนึงนะครับพี่ เอฟ ซี แต่น้องเนี่ยยังหายใจนะครับแต่ไม่ฟื้นนะครับพี่ เอฟ ซี เป็นไรก็ไม่รู้นะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมมาทีนะว่าอาการแบบนี้เนี่ยคือน้องโดนอะไรนะครับเป็นอะไรนะครับพี่ เอฟ ซี แล้วผมเองก็ไม่รู้นะว่าพวกมันจะเอาน้องเฟิร์สเนี่ยไปทำพิธีอะไรนะครับพวกมันเนี่ยสวดคาถาใหญ่เลยนะเราไม่ยอมปล่อยน้องเลยนะครับ คือผมเผลอไม่ได้นะเผลอคือมันจะเอาเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ก็ยังไงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงนะผมนะครับขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะกลับพา เดี๋ยวจะพาน้องเฟิร์สไปรักษาที่บ้านอีกนะครับเดี๋ยวจะไปถามพี่มาว่าอาการเป็นไงนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ